หลวงพ่อมีอุบายแยบคายสอนลูกศิษย์ บางคนพูดเรียบๆให้ฟัง ธรรมะ เข้าไม่ถึงใจ ต้องทำให้กลัว หรือละอายเสียก่อนจึงได้ผล บางทีท่านก็เร่งเร้าให้กล้า คือกล้าเกร่งในการทำดี เพียรปฏิบัติเพื่อถอดถอนกิเลสออกจากใจ บางครั้งสอนให้กลัว คือกลัวการกระทำความชั่วที่ผิดศีลผิดธรรม และที่เน้นมากซึ่งท่านกล่าวว่า หรือกล่าวอยู่เสมอๆก็คือการปล่อยวาง ปริยัตินั้นเหมือนแผนที่ หรือเหมือนฉลากยาข้างขวด คนที่ได้แผนที่ ไว้ในมือแล้ว แต่ไม่ยอมออกเดินทาง ก็ไม่มีวันที่จะถึงจุดหมายปลายทาง หรือคนไข้ที่ได้ยามาแล้ว เมื่อได้อ่านฉลากข้างขวด ไม่ลงมือรับประทานยา โรคก็ไม่หายสักที การเห็นที่ดี เห็นอันเกิดจากการปฏิบัติธรรมนั้นอย่างหนึ่ง เห็นจากการเรียนปริยัติธรรมนั้นอีกอย่างหนึ่ง มันก็เห็นเหมือนกันแต่ว่ามันลึกซึ้งกว่ากัน ถ้าเห็นจากการปฏิบัติแล้วมันละ มันละไปเลย หรือถ้ายังละไม่หมดก็พยายามต่อไปเพื่อละให้ได้ ให้ดูใจอยู่เสมอๆว่ายังมีโลภไหม ยังมีโกรธอยู่นั่นไหม ยังมีหลงอยู่นั่นไหม หลงกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมอารมณ์ ที่เกิดขึ้นนั้นยังมีอยู่ไหม ความรู้กับความหลงนั้น มันเกิดขึ้นอยู่ที่เดียวกัน เมื่อความหลงเกิดขึ้นมาแล้ว ความรู้ก็เข้าไปไม่ได้ มาระงับความรู้ไว้เสีย เมื่อความรู้เกิดขึ้นมาแล้วความหลงก็อยู่ไม่ได้ ศีลธรรม ใครจะปฏิบัติ มันปฏิบัติยาก มันถูกแต่ว่ามันปฏิบัติยาก เช่นง่ายๆว่าเวรทั้งห้าประการนี้ ศีลห้า ที่พวกเราพุทธบริษัททั้งหลายสมาทานกันอยู่ ทำกันอยู่นี่ อันนี้คือคุณสมบัติของมนุษย์เทๆถ้าใครมีศีลห้าในใจของตนทุกๆคนแล้ว ไม่ต้องมีอะไรแล้ว มันหมด เรียกว่าศีลธรรม ถึงไม่ทำให้พ้นทุกข์ ก็อยู่ด้วยความสงบระงับ เป็นสัมมาอาชีวะในโลกนี้ ผู้ใดมีสติอยู่ทุกเวลา ผู้นั้นได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าตามองเห็นรูปก็เป็นธรรมะ หูได้ฟังเสียงก็เป็นธรรมะ จมูกได้กลิ่นก็เป็นธรรมะ ลิ้นได้รับรสก็เป็นธรรมะ กายไปถูกโผฏฐัพพะกระทบเย็นร้อนอ่อนแข็งก็เป็นธรรมะ ธรรมารมณ์ที่มันเกิดขึ้นกับใจ นึกขึ้นได้เมื่อใดก็เป็นธรรมะเมื่อนั้น ใครจะทำอะไรก็ช่างใครเถิด เราก็อย่าประมาทเท่านั้น อันนี้เป็นของสำคัญมากเลย พระพุทธเจ้าให้ฟังธรรมะ และเข้าใจ เพื่อรู้จักธรรมะไม่ใช่ผู้เกียจคร้าน ต้องเป็นคนฉลาดและเป็นคนขยัน เป็นคนขยันหมั่นเพียร แต่ขยันพูดขยันทำ ก็ทำด้วยการปล่อยวาง ทำด้วยความสงบระงับ อย่างนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่า ทำงานมันก็สบาย ทำโน่นทำนี่มันก็สบาย นี่เป็นสัมมาอาชีวะ มันก็สบาย ถึงแม้มันหนักหน่อยมันก็สบาย เพราะโทษตรงนั้นไม่มีอย่างนี้เป็นต้น ที่ว่าเราทำความสงบหรือทำสมาธินี้มันสงบจิต ไม่ใช่สงบกิเลสหรอก เรานั่งทับมัน เราไปให้มันสงบเฉยๆ เหมือนกับหินทับหญ้า หญ้ามันก็ดับไป เพราะหินมันทับหญ้า อีกสามสี่ห้าวัน เรามายกหินออก หญ้ามันก็เกิดขึ้นมาอีก แปลว่าหญ้ามันก็ยังไม่ตาย คือมันระงับเฉยๆ เช่นเดียวกับการนั่งสมาธิ มันสงบจิตไม่ใช่สงบกิเลส ในเรื่องสมาธิจึงเป็นของไม่แน่นอน ฉะนั้นการที่ สงบนี้ เราจะต้องพิจารณาสมาธิ ก็สงบแบบหนึ่ง แบบหินทับหญ้า หลายวันไปยกหินออกจากหญ้า หญ้าก็เกิดขึ้นมาอีก นี่สงบชั่วคราว สงบด้วยปัญญาคือไม่ยกหินออก ทิ้งมันไว้อย่างนั้นทับมันไว้ ไม่ยกหินออก หญ้ามันก็เกิดไม่ได้ นี่เรียกว่าสงบเท สงบกิเลสแน่นอนนี่เรียกว่าปัญญา ไม่อยากทุกข์ มันก็ไม่เห็นทุกข์ ไม่เห็นทุกข์มันก็ไม่รู้จักทุกข์ เมื่อไม่รู้จักทุกข์มันก็เอาทุกข์ออกจากใจไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านจึงชี้ให้ประพฤติธรรม ให้ปฏิบัติธรรมะ เพื่อให้เราออกจากทุกข์ ออกจากวัฏสงสาร สังสารวัฏอันนี้ ไม่ใช่สิ่งทั้งหลายมันผูกเรานะ เราผูกมัน บางคนว่าฉันพ้นทุกข์ไม่ได้หรอก ได้ชี้แต่เราไม่ทำนะเราไม่ทำ ต้องมาพิจารณามาเรียนธรรมะ จะต้องรู้จักธรรมะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง มีที่เกิด มีที่เกิดมาก็ต้องมีที่ดับ มันต้องมีที่เกิดและมีที่ แดนเกิดแดนดับของมันทั้งนั้น พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าการทำก็ทำเถอะอย่าให้มันเป็นตัณหา การกินก็กินเถอะ อย่าให้มันเป็นตัณหา การดูก็ดูเถอะอย่าให้มันเป็นตัณหา อยู่ในโลกนี้ก็อยู่ไปเถอะ ให้มันรู้จักโลก อย่าให้มันเป็นตัณหา คือทำโดยการปล่อยวางมันเสีย เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นมาแล้ว ไม่อยากให้มันทุกข์มันก็ไม่เห็นทุกข์ ไม่เห็นทุกข์มันก็ไม่รู้จักทุกข์ ไม่รู้จักทุกข์มันก็เอาทุกข์ออกไม่ได้ ความจริงทุกข์นี้แหละจะทำให้เราฉลาดขึ้น ทำให้เราเกิดปัญญา ทำให้เรารู้จักพิจารณาทุกข์ คนเป็นทุกข์ควรพิจารณาทุกข์ ไม่ใช่ว่านี่ไม่อยากทุกข์ ทุกข์เป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่า ตรงนี้ไม่ถูกตรงนี้ไม่สบาย เราควร คนเราก็เหมือนกัน ทุกข์จะพาให้เราไปหาครูบาอาจารย์ และความสงบในที่สุด การศึกษาในทางกรรมฐานของเรานี้ ศึกษาเรื่องการบำเพ็ญและการการละ ที่ว่าศึกษานี้ถ้าหากว่าเราทุกอารมณ์ ทุกอารมณ์มา เรายังไปยึดไหม ยังมีวิตกไหม ยังมีความน้อยใจไหม มีความดีใจไหม พูดง่ายๆเรายังหลงอารมณ์เหล่านั้นอยู่ไหม หลงอยู่เมื่อ ไม่ชอบก็แสดงความทุกข์ขึ้นมา เมื่อชอบก็แสดงความไม่พอใจขึ้นมา จนเกิดเป็นกิเลส จนใจเราเศร้าหมอง อันนั้นเราจะมองเห็นได้ว่า เรายังบกพร่องอยู่ เรายังไม่สมบูรณ์ ธรรมะที่เกิดมาจากจิต คล้ายกับน้ำตาที่มันซึมซับเข้ามา มันแห้งไม่ได้ มันไหลอยู่อย่างนั้น แต่ความรู้ตามสัญญาที่มาคล้ายน้ำในโอ่ง หมดน้ำฝนมันก็แห้งเท่านั้น นี่ก็เป็นอย่างนี้ เมื่อจิตของเราที่รู้ธรรมะ ที่บรรลุธรรมะ เพื่อศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าของเรา รู้เรื่องตามความเป็นจริงแล้วไม่หลง มันจะเป็นไปอย่างไรก็ไม่หลง เมื่อเรารู้จักผลไม้นานาชนิด เอาลงตะกร้าเดียวกัน มันก็ทับกันอยู่ ก็ช่างมันเถอะ ถ้าเรารู้มันชัดเจนแล้ว พ้นอะไรต่ออะไรเรารู้ เราชี้ถูกทั้งนั้น พระพุทธองค์ท่านสอนว่า ให้มีสติอยู่เสมอ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน จะอยู่ที่ไหนก็ช่างเถอะ ให้มีสติประคองอยู่เสมอ เมื่อเรามีสติเราก็เห็นตัวของเรา เห็นใจของเรา แล้วก็เห็นกายในกายของเรา เห็นใจในใจของเราอยู่ทุกๆขณะ ให้ดูภายในจิตเจ้าของ ให้มันเห็น อย่างคนอื่นทำผิดเราก็ยกโทษเขาเรื่อยๆ ไม่หยุด เพราะเขาทำผิด ถ้าคิดไปอีกก็ดีส่วนหนึ่งเหมือนกัน แต่คิดเข้าไปถึงที่สุดแล้วมันเรื่องของเขา เราจะไปแบกทำไมมันทุกข์ เห็นไหม นั่นนานๆเราก็เลย พ่ายตามเขาไปด้วย เห็นเขาผิดแล้วไปรื้อฟื้นขึ้นมา ต่อไปเราก็ผิดอีกเพิ่มมันเข้าไป อันนี้ต้องให้รู้จักการปฏิบัติก็เหมือนกันอย่างนั้น